ขออนุญาตนะคะ
จัดเลยจัดเลยหมดเลย
ฮ้อน
ปูนปูน เอิร์ดเอิร์ดปูนปูน
โอ้เอาไว้ขนาด อ่ะพี่พี่พี่ตัง mini heart เออ เอาไปทายปกปกขางเนาะ อ่ะตกลงใครไปหาพระบ่นี่น้องนุ่น้
โอ ยยังไม่เจ็ดโมงเลย
เจ้
เขาให้ไปเจ็ดโมงตรงไม่ต้องไปก่อน
เออ
โอ้
เขา
โอ้นั่น
เขายังบิณฑบาตไม่เสร็จ
เพื่อนยังไม่เสร็จวิธี
มามาป่ะนี่
หนูขอคนเดียวได้ไหมคะ
เออแม่ก็จะขอคนเดียว หนูไม่อยู่กลางเหรอลูก
ต้องอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางนะน้องนุ่น อยู่ตรงกลาง เออ เออขยับเข้ามา เออ
ไล่หนี้กันนี้อีนี้นะ
เออ อ่า
หน่อยหนึ่งสองสามครับหนึ่ง